กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะ กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่สมหวัง Channel มาพบมาพ้อกับแม่สมหวังมื้อนี้ก็มานาทุกคนเอ้ยเนาะ มานาโตฟากห้วยพี้เนาะ มาไถคาด ว่าสิหยอดข้าวเนาะทุกคน โดยบ่ได้ไปหาพ่อเฒ่าก้อนซ้ำมื้อนี้ เว้ากันไว้ว่ามื้อนี้สิไปแกงหน่อไม้กินอยู่นาพ่อเฒ่าก้อนอีกเนาะ แต่ว่าบ่ได้ไปซ้ำ มื้อนี้มานำพ่อวงเพิ่น เพิ่นมาไถนา ไถนาคาดนาเกียมสิหยอด มื้ออื่นเนี่ยมาหยอดเนาะ มื้อนี้มาไถกับคาด มื้ออื่นเช้าเลยไปเช่าเครื่องหยอดเพิ่นมาแต่เช้าเนาะ บ่ได้ไปตามนัดซ้ำมื้อนี้ ว่าสิไปนาพ่อเฒ่าก่อนมื้อนี้เนาะ มาหยอดข้าวก่อน ไว้มีโอกาสหรือว่าไว้มีเวลาจังมา จังไปหาลาวอีกเนาะ โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวสิปิ้นกล้องหลังให้เบิ่งก่อนเด้อ <laughs> ผู้ไทยเมื่อยเลย โอ้ นั่งโกดโปดอยู่ ผู้คำกะลิ้นขี้ดินอยู่ ป่ากอหน่อไม้ห้วย สบายดีผู้คำ สบายดี อย่ามายุ่ง เออ อย่าซะ ไถแล้วแล้ว เมื่อยบ่ เมื่อย <laughs> โอ้ เมื่อย นั่งเศร้าเมื่อย ยังดีได้ลุงเพิ่นมาไถคาดช่อยมัน พอได้เปลี่ยน คำฉันพอวงผู้เดียวนี่ อ๋อ ตะ ก็เป็นผู้เดียวสิแล้วบ่นี่เฮ้ย บ่แล้วเนาะ
ได้ครึ่งหนึ่ง
ได้หม่องครึ่งหนึ่ง มันบ่ไหวนำย่างแล้วเนาะ เมื่อย นี่พอได้เพิ่นมาเปลี่ยน พอได้เปลี่ยนกัน เบิดนี่ก็เบิด เบิดข้าวปลูกสอบหนึ่ง นี่แหละ ยาวมาฮอดห้วยพี้ ไฮ่เดียวยาวไป
ทำไร
<laughs> บ่ได้ไปหาปลาเถาก้อนใช่ไหมมัน <laughs> ว่าจะไปกินแกงหน่อไม้หน้าเรา <laughs> พอวงชวนมาหน้าก่อนอยากหยอดเข่าตัวเองมันแล้วก่อนเนาะยานฝนตก ฟ้าว ทางเที่ยวอยู่หน้านี่เลยแคมห่วย มันเป็นได้รถไถแล้วบัด เหมาะ ทางเที่ยวเลาะนา
เอาเลขบ่ได้ เอาเลขยาก
เขาเลขยากว่าสิ
หลายปี ยาวเนาะพื้นรถแล้วเนาะ
มาตีนมันคือมาอยู่ทางหลังพี่บ่ บ่เฮ้ยคือบ่แบบอยู่บางครึ่งเนาะ ใช่หันชะนีช่องกินนักวางกลางใช่ มันสิพ่อฮอดซี่ตีนไปได้ฉัน <laughs>
ยาวดีเนาะพื้นรถแล้วเนาะ เขาเฮ็ดเกมมันเลยเฮ้ย เกมมันหลาย
บ้านเฮาบ่
เอ้าป่า
ลงห้วย ทะเล่นทะเล่นลงห้วยบัด โอ้เฮือนรถไถก็จอดไว้อยู่ห่ม
ราคาแรกนี่มันเป็นแบบนั้น
แล้วขาดงานแหละนั่นแหละ จำเปลี่ยนเนาะ กินข้าวกับแกงหน่อไม้มานี่ทุกคนเอ้ย นาเพิ่นอยู่ใกล้ๆเนี่ยนี่ นาพี่น้องพอวงเพิ่นแกงหน่อไม้ เพิ่นห้องไปกินก็เลยไปกินอยู่หั่นมัน อิ่มแอและบ่ได้ไปหาปลาเฒ่าก้อนบ่ได้กินแกงหน่อไม้หน้าปลาเฒ่าก้อนมันมากินแกงหน่อไม้อยู่นี่ เทิงฟ้ากำลังจากฝนตกเลยก็งามเนาะ ของช่วง 12 โมงนี่เนาะ ฝนตกยิบยับยิบยับโอ้ยใจห้อนวูวูเนาะย่านฝนตกลงมาย่านมันเจ็บ ตามความคิดนี่ว่า มื้อนี้ไถคาดไว้ มื้ออื่นเลยจะมายอด แต่ยังเฮ็ดยังนี่ <laughs> อ้าส่งเปื้อนบ่เด้
ไป อย่า
เฮ็ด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 
ต้อง ไม่เอา
โทรศัพท์
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
นั่นคอยขึ้นหลัง คอยขึ้นหลังขึ้นยาวแท้ คาดแต่พี่ไปพุ่นคาดแต่พุ่นไปพี่บักไงยาว ไม่ได้แหกไม่ได้แหกเป็นน้อยคาดชุดเลย คนขี้ดื้อ แลนแพลมแพลมอยู่ ตอนนี้ก็4 โมงแล้วเนาะใกล้จะค่ำแล้ว หน้าจะดำดำ
แข่งแดดก่อนเนาะ
ฮะ
แข่งแดดอ่ะ
แข่งแดด แข่งแดดหนาจนเดือบมุงมุง
จนเปื้อนมันเลยฮะ
ว่าพี่ใคร
ทำอะไร
เฮ้ย
อ๋อช่างตีนดำแท้อันนี้
เหยียบยังอ่ะ
เออพอ
อะไรเนี่ย
ถ้าเปลี่ยนแล้วเราจะลบมาใช่ไหม
ดินดำมานะแล้วตะบ้าน้ำกัว
จืดขี้ดิน ขี้ดินเย็นครับ กินได้แม่น้ำหนาจะออกมาแล้ว กินน้ำจะก่อนจะไปคาดเปลี่ยนนะ ซื้อน้ำก้อนมาแต่เช้า คันดำมาเลยก็โอ้หลายมือเติบได้เผื่อสีแล้ว ก็เลยหยอดอ่ะ
ทำห่อดำอ่ะนะ
โชว์ โชว์
13 14 มื้อ
อ๋อ
สองคนเฮานะ
มันโมเมนต์ว่าหามือคือติก่อน
หามือให้เจ้าตกก้ากับมีรกสองมือ จังได้แกมาเนี่ย
ลูกเปิดยังเก่งก็ได้แต่หาชีพพกชีพมัดดิ
มันมาดำอีกก็สองมือ
ทิศหนึ่งยังว่าไว้อยู่ดิ
ฮอดได้10 12มื้อ 10 มื้อ 12 มื้อ
<laughs>
เกือบเสมออีกหน่อยหนึง
ฮะ
ยังหน่อยหนึงดอก
หน่อยหนึ่ง
โอ้ยยังน้อยนะมันนั่นเนาะ
มันเป็นไง
มันแน่นแล้วบัดนี้
มันแน่น
มันสิแน่นแล้วนั่นเอ้ากดมันเนาะ กดทีนึงสองเทื่อกันแน่น มันคือมันมีน้ำไหน มีน้ำมันไปให้แล้ว
มันลากไปได้ติ
อันนี้มันไปมันหนีบลงที่ เราก็ตกว่ะ
ฝนตก หยาดบ่แป๊บบ่แป๊บอย่าพาตกกว่าเทวดาเอ้ยเนาะหยอดแล้วก่อนกว่า
เลลามีหัวเหนียว
มีเทวดาบ่ผู้คำมีเทิงพระ
มี
ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีบ่ปีนี้แหละ
ผู้ชายมีอย่างเดียว
แนวที่จกมันเอาไว้ละ
ผู้หญิงไม่มี
มีผู้ชายอย่างเดียว
ฮะ
ผู้หญิงไม่มี
จะได้เข็มจกบ่
ผู้หญิงไม่มี
ไปเคลียร์ดินมันกลาง
พระเจ้าบวชเงียว
เอาไปเอาให้ก่อนเถอะ
พระเจ้าบวชเงียว
เอาเสียบจกหรือเสียบชวด
จกเป็นโจ๊ก
เสียบจก เอาเสียบจกให้เราก่อน นี่เป็นเถียงนา นอนนาเบิดปีเพิ่น บ่ได้เขานอนบ้านเนาะ เขาเมื่อแต่ยามมีเวียกมีงาน เอามะม่วง เออ นี่กินหมักตาล กองเก่งเพ่งอยู่ ยังอีกหน่อยหนึง สั่งอยากกินข้าว ฝนก็ตกมาแล้วปบปบปบมาแล้ว แน่ๆกินกับข้าว มาเสริมเนาะ ได้ต้มเอ็นมานี่มากินกับข้าว ไปต้มเอ็นมาหน้าใกล้นี่เป็นห้องกินข้าว กับแกงหน่อไม้อีกก็เลยไปกินซุ่มแกงหน่อไม้อยู่หน้าเพิ่นใกล้ๆนี่ เพิ่นเป็นใจดีมีน้ำใจเนาะ เป็นห้องไปกินข้าวน้ำ <coughs> ห้องไปกินแกงหน่อไม้ กินชุ่ม ข้าวไม่สมองก็ถือมาเอง กินห่วมกับเพิ่นสิ <laughs> ขาดนาผัก พอวงขาดนาเปลี่ยนอยากกินข้าวแล้วกินข้าวกับมะม่วงบาดนี้
ถ้าคุณตอนนั้นมันเปียกไง ผมมามันก็สอบมันดี
เลือกกินแล้ว
มามันก็สอบเดือดนะมันขันใจมองมสมกับมองผสม
ตัวอันนะ มีตัวสมตัวผสมบ่
เอานี่ตัวสมไม่นึง คือมงม่วงโซ่กินมันไง ตัวนี้
ตัวได้ผสมนะ
มงม่วงน้ำมันคิ้ว หักคิ้วหวานนะเนี่ย เนื้อมันมึงก็ เนื้อมันคิ้วอื่นนี่ หักคิ้วเรื่องคิ้วมันดิบ
หักหวานดิ
เนื้อ หวาน ไม่ได้ว่าหวานน้ำรับยังมองที่ว่านี่กัน
<laughs> ค่ะ
เอาดีเนาะผักหวานผักนี่เลย
ขาดหน้าเมื่อยกินเข่าวแล้วแบบนี้ทุกคนเลย
บาดเจ็บไปไหน
ขาดมาเฮียงคันละบัด
โอ้โห
อย่านะ
ขาดไปเลย
ขาดไปเลยของลูกแล้วเฮ็ด
ทั้งอ่อนก่อนก็ได้ ฮะ ถ้าทั้งอ่อนก่อนก็ได้เหรอ เดี๋ยวที่ค่าทั้งมันแข็งก่อนก็ได้มันยากแน่น่ะ มันไก่จะไปที่ท่านย่างเนาะ
<laughs> กินข้าว กินข้าวกับมะม่วงทุกคนเลย
ให้มันกินด้วยจ้ะ ของมงเปียงก็เปียกแล้ว
ตากม่วงเปียงไว้บ่ เห็นม่วงเปียงอีก
ร้านที่มั่ง
ผลหยิบมาดิ
ว่าไม่มัวนอนมัวเปียกเนาะ
ลูกชาย
ตากดิ
ไว้มานอนกันตึงเหนาแล้ว
มันหมดแล้วมันมีสังกะสีเนาะบางถ้าฝนตกมันบ่เปียกนะ บัดนี้เอาไว้กลาง
เอาว่าต้มเอ็นนี่ยังไงได้
บ่
แข็งติ
ต้มเอ็นน่ะอิ่มไปนะ
มันเป็นอย่างนะ
เจ๊ครับ มันกี่ท่านยำนะ
กระดูกกั้นเจ็บแขวหวาน แขวมันเจ็บ ต้มมันต้มเอ็นกระดูกกั้น
ก็คือ จะดี
ยำคักแล้วเนาะ
รักกันนะ
อ่อนๆนึงแน่นะ กรอบกรอบกรอบเลยจ้ะตะกี้มักจะ เอามักแกงกระดูกกั้นนั่นแหละ
ป้าน้ำไปนะ
ฝนตกยิบยับยิบยับ
บ่อยู่แลนหน้านี่มันจังลงดินนะ บอกคาด
ขาดก็มีลีลาบ่ขาดก็
หน้าแล้วไปมันบ่ลงดินนะ เชิญ อย่าไปคิดมันจะลงให้มันก็กัดกันแกลงหมด หน้าให้หน้ามันเนาะ เราคาดหน้ามันก็แบบนึงนี้หน้านี้หน้าหน้า หน้าแล้วไปนี้ ตั้งกันกับบีบทางนี้ลงนะน่ะแล้วบีบข้างนั้นขึ้นคู่คือเก่านะ <laughs> คู่ง่ายบัด ทีนี้
เอ้ากันว่าสิไปเอาเสียมจกมาให้ได้กี่เนาะ โอ้ย เอาเสียมจกมาให้เราก่อนลืมเลย พ่อว่าสิมาเอาเสียมจก
ไม่ได้อย่างนี้เนาะ กินมะม่วงแล้วกินบ้า ไม่กินข้าว
เชิญกลัวบ่ยังไม่ได้กินเลย กูหิวข้าว
แห้งแบบนี้นะ
จักงอกไปจักอย่างเนี้ยจะมาพี่แล้ว โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ ไว้พอๆกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามากดเบิ่งกดชมแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เงินไหลนองทองไหลมา เฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่าเนาะ โดย สาธุ โอเคไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย